ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ช่วงต้นปีทีมงานได้พยากรณ์เรื่องเกี่ยวกับดาวใหญ่ ยกย้ายราศีไปแล้ว 3 ดวง นั่นก็คือดาวเสาร์ ดาวมฤตยู และดาวพฤหัส ซึ่งพากันยกในเดือนมีนาคมและเมษายน 2566 นั่นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรดแมปตามดาวใหญ่ๆกันไปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะมีแนวทางหลักๆที่จะตั้งรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น พอมาวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพยากรณ์ดาวจรในรายละเอียดช่วงที่สั้นลงมากันดูนะครับ
คลิปนี้จะพยากรณ์ดาวจรช่วงวันที่ 20 เมษายน ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 เป็นคลิปที่ 5 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพฤษภค่ะ
ลำดับแรกของการพยากรณ์ดาวจร เราก็จะมาดูตำแหน่ง ทำเนียบ และการโคจรของดวงดาวในช่วงเวลาที่พยากรณ์ นั่นคือ 1. ดาวอาทิตย์สถิตราศีเมษได้ทำเนียบมหาอุดซึ่งหมายถึงสูงส่ง
ชาวราศีพฤษภดาวอาทิตย์จรเข้าภพวินาศะทำนายว่ามีคนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอาจจะเป็นการนินทาว่ากล่าวหรือถูกใส่ร้ายป้ายสี
2. ดาวจันทร์สถิตราศีเมษได้ทำเนียบมหาจักร ดาวจันทร์นั้นยกย้ายราศีทุกๆ 2 วันครึ่ง จึงมิได้พยากรณ์ตามภพไว้ณที่นี้ 3. ดาวอังคารสถิตราศีมิถุนไม่มีทำเนียบใดๆ
ชาวราศีพฤษภอังคารจรเข้าภพกระดุมพระก็ทำนายว่าจะได้ทำในสิ่งที่มีค่าหรือได้เดินทางไปหาสิ่งที่มีค่า
4. ดาวพุธสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆ แล้วก็โคจรมนด้วย
ชาวราศีพฤษภดาวพุธจรมนเข้าภพวินาศะทำนายกลับเลยว่าหากมีเรื่องเจรจากู้ยืมก็จะไม่สำเร็จแต่การเจรจาอื่นๆทำได้ไม่ติดปัญหาอะไร
5. ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษได้ทำเนียบราชาโชค โคจรเสริฐ
ชาวราศีพฤษภพฤหัสจรเข้าภพวินาศะทำนายว่าต้องห่างไกลผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือต้องระวังเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียง
6. ดาวศุกร์สถิตราศีพฤษภได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคง
ชาวราศีพฤษภมีดาวศุกร์จรเข้าภพตนุทำนายว่าช่วงนี้มีความสุขความทุกข์เรื่องความปรารถนาต่างๆเข้ามาในชีวิต
7. ดาวเสาร์สถิตราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคงเช่นเดียวกัน
สำหรับชาวราศีพฤษภดาวเสาร์จรเข้าภพกัมมะทำนายว่าการงานช่วงนี้หนักเหนื่อยงานมีปัญหา ทำให้เราทุกข์และเครียดในเรื่องการงาน
8 ดาวราหูสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีพฤษภดาวราหูจรเข้าภพวินาศะทำนายว่าเราไม่มีความวุ่นวายไม่มีความทุกข์ร้อนอะไร
9 ดาวเกตสถิตราศีกันไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีพฤษภดาวเกตจรเข้าภพปุตระทำนายว่าบุตรหลานลูกน้องจะมีเรื่องด่วนๆเข้ามาให้ช่วยเหลือ
และสุดท้าย 0 ดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ
ชาวราศีพฤษภมฤตยูจรเข้าภพตนุทำนายว่าให้ระวังเจ็บป่วยเรื้อรังตัวเราจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือมีมุมมองชีวิตที่แปลกไปกว่าเดิม
ต่อมาเราจะมาดูดาวคู่สำคัญที่น่าสนใจ เพราะผลกระทบของดาวคู่ในการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ยมีดาวหลายคู่เลยที่สถิตอยู่ที่ราศีเมษ มีดาวร่วมราศีกันอยู่หลายดวง ตอนทำนายเราก็จะต้องไล่ไปทีละคู่คู่เป็นเรื่องทีละเรื่องดังนี้นะครับ คู่แรกนั้นเป็นดาวเคราะห์คู่มิตร 15 ตามตำรานั้นกล่าวว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครู พบกันเมื่อใดก็จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้น เป็นโอกาสที่ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้เรานั้นได้แสดงความสามารถ ได้รับในสิ่งที่ดี คู่มิตรตกช่องใดก็ส่งผลดีในภพนั้นเรื่องนั้น แต่เนื่องจากดาวพฤหัสนั้นโคจรเสริฐ โอกาสดีๆก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ต้องรีบไขว่คว้าไว้ถึงจะได้ทันการ หากมัวชักช้าจะเสียโอกาสไป
สำหรับคนราศีพฤษภมีคู่มิตรอาทิตย์พฤหัสจรเข้าภพวินาศะก็ทำนายว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสที่ดีในเรื่องแดนไกลหรือว่าเรื่องต่างประเทศ
ต่อมาดาวคู่ที่2เป็นดาวคู่ศัตรู อาทิตย์ราหู คู่นี้เปรียบเหมือนกลางวันกับกลางคืน เปรียบเสมือนแสงสว่างกับความมืดที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ พบกันเมื่อไหร่เป็นเรื่องที่ต้องระวังเกี่ยวกับฟืนไฟ โดยเฉพาะท่านที่มี 18 โยกถึงกันในพื้นดวงกำเนิดจะต้องระวังให้มากเป็นพิเศษ นอกจากเรื่องอัคคีภัยแล้วยังตีความหมายในเรื่องบุคคลไปหมายถึงอารมณ์อันแปรปรวน ความเดี่ยวดีเดี่ยวร้าย เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เป็นอารมณ์ลักษณะสองขั้ว อีกประการหนึ่งที่พบบ่อยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการโยกย้าย เปลี่ยนที่อยู่อาศัย ย้ายบ้าน ย้ายงาน คู่ 18 นี้ตกช่องใดส่งผลร้ายในเรื่องนั้นๆ
ชาวราศีพฤษภมีดาวคู่ศัตรูอาทิตย์ราหูจรเข้าวินาศะก็ทำนายได้ว่าเรื่องฟืนไฟระบบไฟฟ้าเหตุที่เกี่ยวกับอัคคีภัยมาไม่ถึงตัวเราเป็นเหตุที่เกิดในแดนไกลเราไม่มีเกณฑ์โยกย้ายไม่ย้ายบ้านไม่ย้ายงานไม่ย้ายที่อยู่นอกเสียจากว่าเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ห่างไกลถิ่นกำเนิดหรืออาศัยอยู่ต่างประเทศเราก็จะต้องระวังในเรื่องฟืนไฟแล้วก็การโยกย้ายที่ได้กล่าวมานี้
ดาวคู่ที่ 3 เป็นดาวคู่ศัตรูมน ทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี คู่ที่ว่านี้ก็คือราหูคู่กับพุธมน ตามปกตินั้นทำนายว่าพุธอันธพาลวิวาทราหู จะเกิดเรื่องอันมีปากเสียงกัน ไม่เชื่อฟัง ต้องพิสูจน์ให้รู้ดำรู้แดง แต่พอพุธมน ความหมายจึงกลับกลายเป็นดี นั่นคือมีความเชื่อฟัง เรื่องที่ปกติต้องทะเลาะกัน กลับกลายเป็นว่าตกลงกันได้คุยกันรู้เรื่องดี
ชาวราศีพฤษภมีคู่ราหูพุธแต่ว่าพุธเดินมนกลายเป็นคู่ศัตรูจรมนในภพวินาศะก็ทำนายว่าเรื่องในแดนไกลไม่มีความขัดแย้งกันทั้งที่เรื่องนี้คุยกันกับต่างประเทศหรือคนแดนไกลทีไรก็ต้องมีเรื่องกันทุกทีต้องมีปากมีเสียงแต่ช่วงนี้กลับดีคุยกับคนแดนไกลคุยกับต่างประเทศสามารถเข้าใจกันตกลงกันได้ทางต่างประเทศจะให้ความเชื่อถือเราดีเพราะว่าไม่มีอะไรต้องพิสูจน์กันอีก
ดาวคู่ที่ 4 คือคู่มฤตยูศุกร์เดิมทีนั้นศุกร์ตกช่องไหนก็จะมีความทุกข์ความสุขความปรารถนาในเรื่องเรื่องนั้น แต่เมื่อมาร่วมราศีกับดาวมฤตยูนั้น ก็จะทำให้เกิดความวิปริตอาเพศ จึงเป็นความปรารถนาแปลกๆ เรื่องนอกกรอบ มีความสุขแบบที่ไม่เหมือนคนทั่วไปขึ้นมา
สำหรับคนราศีพฤษภคู่มฤตยูศุกร์จรเข้าภพตนุทำนายได้ว่าเราจะมีความรักนอกกรอบรักที่ไม่เหมือนคนอื่นทั่วไปตัวเราจะได้มีความสุขในแบบที่เป็นเอกลักษณ์แปลกประหลาดไม่เหมือนใครเรื่องการเงินการลงทุนของเราจะเปลี่ยนแปลงวิปริตไปจากวิถีเดิมๆ
มาถึงตอนนี้เราได้ไล่ดูดาวคู่สำคัญสำคัญกันครบแล้ว ต่อมาเรามาดูดาวชุดที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กเป็นเหล่า ดังนี้นะครับ ดาวที่โยกถึงกันได้เป็นก๊กศักดินา 157 ที่ราศีเมษและราศีกุม มีดาวพฤหัสโคจรเสริฐ ทำนายว่าจะมีการรวมตัวกันของผู้ที่มีอำนาจวาสนา ผู้บริหารระดับสูง ผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นการรวมตัวกันแบบเร็วๆ เพื่อกระทำการบางอย่าง จะเห็นว่าดาวได้ทำเนียบดีทั้ง 3 ดวง ทำให้ก๊กศักดินาครั้งนี้มีอานุภาพสูง มีบทบาทที่โดดเด่น แต่ก็มีดาวอื่นๆ เช่นดาวราหูและพุธที่เดินมนคอยขัดขวาง ผลของการรวมตัวของก๊กศักดินาจึงไม่ได้สะดวกสบายมากนัก
ชาวราศีพฤษภมีก๊กศักดินา 157 จรเข้าที่กัมมะวินาศะทำนายว่าผู้มีอำนาจวาสนาหรือผู้บริหารระดับสูงร่วมมือกันอย่างเร็วๆมีแนวนโยบายที่ส่งผลถึงเรื่องการงานในต่างประเทศของเราแต่ก็มีความติดขัดในทางปฏิบัติจึงไปไม่ตลอดรอดฝั่งเพราะว่ามีคนกลับคำพูดหรือผู้มีอิทธิพลเข้ามาคอยขัดขวาง
ดาวโยกถึงกันได้เป็นก๊กศักดินาฝ่ายมืดที่ราศีเมษและราศีกุม มีดาวพฤหัสโคจรเสริฐทำนายว่าจะมีการรวมตัวกันของผู้มีอิทธิพล คนที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์แต่มีทรัพย์มาก เป็นการรวมตัวกันแบบรีบๆเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง จะเห็นว่าดาวได้ทำเนียบดีถึง2ดวง ก๊กศักดินาฝ่ายมืดนั้นก็มีอานุภาพเช่นกัน มีบทบาท แต่ก็มีดาวอื่นๆ เช่น ดาวอาทิตย์ทำเนียบมหาจักร ดาวพุธที่เดินมนเหล่านี้คอยขัดขวางเอาไว้ ผลของการรวมตัวของพวกเจ้าพ่อมาเฟีย เรื่องเกี่ยวกับเงินต่างๆทั้งหลายแหล่ จึงไม่ได้สำเร็จผ่านฉลุยเหมือนที่ตั้งใจเอาไว้
ชาวราศีพฤษภมีก๊กศักดินาฝ่ายมืด 857 จรเข้าที่กัมมะวินาศะทำนายว่าผู้มีอิทธิพลหรือผู้ร่ำรวยเงินทอง ร่วมมือกันอย่างรีบๆเร็วๆทำการบางอย่างที่จะส่งผลดีโชติช่วงชัชวาลในเรื่องการงานในต่างประเทศของเรา แต่ก็ปรากฏว่ามีความติดขัดในทางปฏิบัติอีกเช่นกัน จึงไปไม่ตลอดรอดฝั่ง เพราะว่ามีคนกลับคำพูด หรือว่าติดขัดเรื่องระเบียบกฎเกณฑ์และคุณธรรม
ดาวโยกถึงกันได้เป็นก๊กโจร 387 อังคาร ราหู เสาร์ เป็นโจรใจกล้ามากความสามารถ แต่ขาดคนช่วยวางแผนไปสักหน่อย เพราะยังขาดดาวศุกร์ ก๊กโจรนั้นถนัดเรื่องปล้น งานฉวยโอกาส งานที่ไม่ต้องอดทน หวังผลกันในชั่วข้ามคืน เรื่องสีเทาๆ กลโกงหรือคอร์รัปชันต่างๆ เราจะเห็นว่า 387 ครบก๊กโจร มี center อยู่ที่ราศีเมษ การปล้นในครั้งนี้นอกจากวางแผนไม่ดีแล้ว ยังมีอาทิตย์และพฤหัสหรือเรื่องเกี่ยวกับทางการราชการ หรือเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมความถูกต้องมาขัดขวางทางโจรไว้อีก ทำให้การปล้นนั้นไม่น่าจะสำเร็จลงไปได้
เรื่องก๊กโจรคนราศีพฤษภได้ก๊กโจรเข้าพบวินาศะก็ทำนายว่าเราจะฉกฉวยโอกาสในเรื่องต่างประเทศ อยากจะลัดขั้นตอน หรือพยายามทำในเรื่องโลดโผน เรื่องใต้โต๊ะใต้ดิน หวังผลสำเร็จในชั่วข้ามคืน แต่ก็ยังขาดการวางแผนที่แยบยลทำให้การกระทำแบบก๊กโจรครั้งนี้ไม่สำเร็จ และก็ยังมีส่วนของทางการเรื่องระเบียบและคุณธรรมมาขวางทางอีกด้วย พยากรณ์ชาวราศีพฤษภวันที่ 20 เมษายนถึง 2 พฤษภาคม 66 เรื่องตนเองมฤตยูสุขจรทับลัคนา คิดวางแผนแปลกๆนอกกรอบไม่เหมือนใคร มีความสุขในเรื่องแปลกๆแตกต่างจากคนทั่วไป ตัวเรามีความเปลี่ยนแปลงควรระวังเรื่องสุขภาพและโรคเรื้อรังต่างๆ เรื่องการงานพบกรรมะมีเสาจรได้เกษตร ทำนายว่าทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยมีอุปสรรคและเรื่องยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เป็นงานเกี่ยวกับแดนไกลและเป็นงานที่มั่นคงเรื่องการเงินอังคารจรเข้ากระดุมพระทำนายว่าต้องลงมือทำเพื่อให้ได้เงินหรือเดินทางไปเพื่อหาเงิน มีเงินหมุนเวียนทั้งเข้าและออก เรื่องความรักเจ้าเรือนปัตตนิเข้าพบการเงิน ความรักและการเงินสอดคล้องกัน คนรักมาติดสอยห้อยตามและเดินทางไปกับเราเพื่อเรื่องเงิน
การพยากรณ์ดาวจรสำหรับวันที่ 20 เมษายนถึง 2 พฤษภาคม 2566 ก็มีรายละเอียดตามที่เรากล่าวกันมานะครับ จะเห็นได้ว่ามีการรวมตัวกันของกลุ่มคนหลายก๊กหลายเหล่า เพื่อเป้าประสงค์ของพวกพ้องตน ไม่มีใครยอมใคร สุดท้ายจึงไม่มีใครได้สมปรารถนากันเลย สิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้คือดาวพุธมนวิปริต จึงไม่ควรเชื่อถือในคำพูดคำจา การเจรจาใดๆก็ตามนะครับ เพราะว่าพูดแล้วไม่เป็นไปตามที่พูด ผลออกมากลับซ้ายเป็นขวากลับหน้าเป็นหลัง ขอให้ทุกท่านระมัดระวัง ทั้งส่วนที่เราเป็นคนพูดไปให้สัญญาอะไรตกลงอะไรกับใครไว้ หรือได้รับคำสัญญาอะไรมาจากคนอื่น ก็อย่าไปยึดมั่นเชื่อถือให้มากนัก เพราะว่าดาวแห่งการเจรจาไม่ได้เป็นใจให้เป็นไปตามนั้น สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบพบแต่โชคดี แล้วก็มีแต่ความสุขความสมหวังนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ